เกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลนะครับในที่สุดเนี่ยสมาคมหรือว่าสมาพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรถบรรทุกนั้นเตรียมที่จะพบนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าส่งจดหมายไป2ครั้งแล้วเรื่องเงียบครับ ท่านผู้ชมครับสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการเรียกประชุมสมาชิกถึงแนวทางที่จะต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาราคาดีเซลกันแล้วเพราะตอนนี้นี่นะครับราคาน้ำมันดีเซลในประเทศไทยนั้นขึ้นไปเกือบที่เพดานกำหนดเอาไว้คือ33บาทต่อลิตรไม่เกินเท่านี้ในขณะเดียวกันนี่นะครับยังมีแนวโน้มว่าจะขยายต่อไปอีกนะครับโดยอาจจะมีการปรับขึ้นเพดานของราคาดีเซลเป็นไม่เกิน35บาทต่อลิตรซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนะครับอาจจะกระทบต่อต้นทุนในการขนส่งอย่างหนักหน่วงเขาแล้วล่ะครับเพราะทุก1บาทที่ขึ้นเนี่ยนะฮะส่งผลต่อต้นทุนการขนส่งขึ้นมาประมาณ 3% ครับเบื้องต้นนะครับมีการพูดคุยกันแล้วว่าจะส่งตัวแทน100คนบุกทำเนียบรัฐบาลนะครับในวันที่ 11 มิถุนายนนี้เวลา 10 โมงตรงนะครับการไปในครั้งนี้เนี่ยก็จะยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่3นะครับหลังจากยื่นไป2ครั้งแล้วปรากฏว่าเงียบสนิทนะครับแล้วก็โยนกันไปกันมาระหว่างหน่วยงานกันครับส่วนข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับเท่าที่ดูกันแล้วเนี่ยนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มสหพันธ์นี้เคย ยื่นข้อเรียกร้องไปตอนที่ประมาณช่วงที่ราคาน้ำมันกำลังมาถึง 31 หรือ 30 บาทนั่นเองครับยกตัวอย่างเช่นการทวงสัญญาการปรับโครงสร้างราคาให้เป็นธรรมหรือว่าให้ตัดไบโอดีเซลที่เรียกว่า B100 นี่ออกจากศูนย์น้ำมันดีเซลเป็นต้นนะครับซึ่งจะช่วยปรับราคาน้ำมันดีเซลนั้นได้ประมาณบาท 50 ถึง 2 บาทเป็นเวลา 1 ปีแล้วก็เลิกอ้างอิงราคาน้ำมันดิบที่สิงคโปร์นะครับรวมถึงราคาน้ำมันโรงกลั่นที่สิงคโปร์กันด้วยเนื่องจากมีค่าขนส่งและค่าประกันภัยนั้นอยู่ในราคาดังกล่าวแล้วในขณะที่สมาคมผู้เลี้ยงเป็ดไข่นะฮะวันนี้ไข่ก็แพงขึ้นมาอีกครับออกประกาศถึงสมาชิกปรับราคาไข่เป็ดหน้าเกษตรกรหน้าฟาร์มเนี่ยนะครับขึ้นอีก10 สตางค์เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ซื้อกันอยู่เนี่ยเป็นฟองละ5บาทนะครับแล้วก็มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซึ่งถ้าไปดูสถิติการปรับขึ้นราคาไข่เป็ดนี่นะครับเช้าวันนี้ถือว่าเป็นการขึ้นครั้งที่4แล้วนะฮะหลังจากที่22 เมษายนก็ขึ้น20 ตังค์6 พฤษภาคมก็ขึ้น20 สตางค์20 พฤษภาคมก็ขึ้น10 สตางค์และวันนี้ขึ้นอีก10 สตางค์ครับหากท่านผู้ชมดูตอนนี้นี่นะครับราคาเนี่ยมันแตะอยู่ที่5 บาทต่อฟองนะครับแต่ราคาสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของราคาไข่เป็ดในประเทศไทยนั้นเคยเกิดขึ้นเมื่อ 29 สิงหาคมปี 65 ตอนนั้น5 บาท 10 สตางค์นะครับเป็นผลจากอากาศร้อนจัดแล้วก็เป็ดก็ไม่ไข่ออกมานะฮะและยังทำให้เป็ดไม่กินอาหารและไข่ก็ไม่มีคุณภาพนะครับนอกจากนี้แล้วยังเจอปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับน้ำก็ไม่พอที่จะเลี้ยงรวมไปถึงตอนนี้เนี่ยครับ ทั้งน้ำตาลแป้งสาลีก็เป็นราคาที่ตอนนี้ต้นทุนเพิ่มขึ้นสูงขึ้นมาเจอไข่เป็ดขึ้นไปอีกต่างหากครับทำให้บรรดาร้านขายขนมหวานต่างๆตอนนี้แบกภาระสูงขึ้นอย่างชัดเจนกันแล้วนะครับ